ในช่วง 10 ปีตั้งแต่เสนอข้อริเริ่ม หนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางในปี 2013 วิสาหกิจพลังงานไฟฟ้าหลักของจีนได้ลงนามในสัญญารับเหมาวิศวกรรมพลังงานไฟฟ้าเกือบ 1,000 รายการ มีมูลค่ากว่า 150,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หยาง คุน รองประธานสหพันธ์วิสาหกิจพลังงานไฟฟ้าของจีนได้กล่าวว่า
对为自己投资的主要项目累计超过260个，
ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา
其中以太阳能和风能为主的新能源发电项目数量
วิสาหกิจพลังงานไฟฟ้ารายใหญ่ในจีน ได้มีโครงการสำคัญที่ลงทุนในต่างประเทศโดยตรงกว่า
占比超过30%。
260 โครงการ โดยโครงการกำเนิดไฟฟ้าพลังงานใหม่ที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานลมเป็นหลัก มีสัดส่วนมากกว่า 30% ในปัจจุบัน ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เป็นพื้นที่ที่ใช้พลังงานไฟฟ้ามากที่สุดในโลก มีความต้องการพลังงานไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาสูงถึง 200% โดยคาดว่าในปี 2030 อัตราการเติบโตของการใช้ไฟฟ้าในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนี้จะอยู่ที่ประมาณ 4.9% เฉลี่ยต่อปี เป็นหนึ่งในภูมิภาคที่มีความต้องการพลังงานไฟฟ้ามากขึ้นที่สุดในโลก